ทำอะไรนะ
แล้ววันนี้เรามาดูต้นสับปะรดแมว
นี่มันเป็นผลไม้ป่าใช่ไหม
ใช่ครับ
ไหนดู
เพราะว่าสีเขียวอ่ะเพราะว่ามันยังไม่สุกไม่
นี่ กินไหม นี่มันมีลูกดำอยู่กินไหม กินไหม
เฮ้ยทิ้ง
ไม่กิน
ไม่ แม่จะเป็นแมวไหมเนี่ย
เปรี้ยวเปรี้ยวนิดนึง
ทิ้ง
ไม่ตายมันกินได้อยู่
เออ แม่ครับเป็นแมวไหมอ่ะ
เป็นแมวกินแล้วกลายเป็นแมว
ไม่ อ้าวทิ้งอ้าไม่กินแมว
เอานี่ไงไม่กินเลย
ไม่
นี่ไง
ทิ้งทิ้ง
อะไรมันกินได้อยู่
เพราะว่าจะไปกลาย
ตายตายตาย
แม่จะกลายเป็นแมวแล้วเนี่ย ไม่ แม่ครับพระจันทร์ให้โตช้างออกมาครับ
เออ นั่นแหละแม่อีกตอนเย็นแม่จะกลายร่างกายเป็นแมว
ไม่ทิ้งออก
เมียว
วัวออก
เมียว
แม่ แม่ครับวัวออก
นี่นะคะต้นบักเล็บแมวบ้านเรา
แม่วัวออก
เบิ้งน้ำน้ำน้ำมันนี่
วัว แม่ครับไม่
มัน อีหยัง
อย่า
บ่ตายบ่ตายบ่ตายบ่เป็นหยังมันกินได้
เป็นแมวไหม
บ่เป็นสิว่าเป็นแมวหยัง
เอา
ปวดหัวลูกย่านแม่ตาย
แม่ครับ